สรุปผลการทดลองที่สามนะครับ เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้ เสนออาจารย์สุทธินันท์ต้นโพ อาจารย์กิติเดชบัวใหญ่ อาจารย์มงคลด่านบำรุงตระกูล วิชาปฏิบัติการเครื่องกลไฟฟ้าและพลังงานทดแทนครับ จะทำโดย หนึ่ง นายณัฐพงษ์ นามวงศา สอง นายสมชายเกษดา สาม นายณัฐกิจเกิดมัง สี่ นายวัชรรุ่งดี ห้า นายจรัสพงษ์หลามคำ หก นางสาวสิริสินบัวผุด เจ็ด นายอดิศักดิ์จามรี แปด นายธราดลประณีตพลกังนะครับ จุดประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาและปฏิบัติการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าแบบธรรมดาและหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ สอง หาค่าอัตราส่วนแรงดันกระแสไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้าในขดลวด กับกำลังด้านเข้าและด้านออกของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ สาม เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์การรักษาระดับแรงดันและประสิทธิภาพหม้อแปลงธรรมดาและแบบออโต้นะครับ อุปกรณ์การทดลองนะครับ หนึ่ง หม้อแปลงไฟฟ้าธรรมดาหนึ่งเฟสหนึ่งตัว สอง แอมมิเตอร์สามตัว สาม วัตต์มิเตอร์สองตัว สี่ โหลดความต้านทานครับ
ลำดับลำดับการทดลองนะครับ หนึ่ง พิกัดกำลังและพิกัดแรงดันของหม้อแปลงครับ ห้าร้อย วี เอ สามร้อยแปดสิบทับสองร้อยยี่สิบโวลต์ สอง จากหนึ่ง จากข้อหนึ่งนะครับ จงหาพิกัดกระแสในแต่ละด้านของหม้อแปลงนะครับ สองจุดหนึ่ง ก็ด้านปฐมภูมิ ไอ พี นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสามหนึ่งหก แอมป์นะครับ สองจุดสอง ด้านทุติยภูมิ ไอ เอส เท่ากับ สองจุดสองเจ็ดสาม แอมป์นะครับ สาม ทดสอบหาขั้วของหม้อแปลง ปรากฏว่าขั้วที่เป็นการหักล้างกันนะครับ สี่ ทดสอบหม้อแปลงธรรมดา เพื่อหาค่าพารามิเตอร์ในวงจรสมมูล โดยให้เครื่องวัดอยู่ที่ด้านปฐมภูมินะครับ ทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นตารางของหม้อแปลงแบบธรรมดานะครับ เป็นแบบเปิดวงจร พี โอ ซี เท่ากับยี่เท่ากับสิบสี่วัตต์นะครับ วี โอ ซี เท่ากับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ไอ โอ ซี เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด แอมป์ อาร์ โอ ซี เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ โอห์ม เอ็กซ์ โอ ซี เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด โอห์มนะครับ นี่ก็เป็นสูตรการหา อาร์ ซี เอส แล้วก็มุมเซตาแล้วก็ M X M S นะครับ อาร์ ซี เอส ก็จะได้เท่ากับ วี โอ ซี กำลังยกกำลังสองส่วน พี โอ ซี นะครับ ก็สองร้อยยี่สิบโวลต์กำลังสองส่วนสิบสี่วัตต์ ก็จะได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ โอห์ม การหาของเซตาคือ R cos แล้วก็ในวงเล็บมันก็คือจะเป็น พี โอ ซี ส่วน วี โอ ซี คูณ ไอ โอ ซี นะครับ ก็จะได้ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เอส นะครับ จะได้จะเท่ากับ วี โอ ซี ส่วน ไอ โอ ซี ไซน์เซตานะครับ ก็จะได้ สองร้อยยี่สิบ ส่วน ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด ไซน์ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ J หนึ่ง J หนึ่งสองห้าหนึ่งจุดหนึ่งแปด โอห์มนะครับ นี่ก็จะเป็นตารางของหม้อแปลงแบบธรรมดาครับ โดยการลัดวงจรนะครับ พี เอส ซี ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสาม วัตต์ วี เอส ซี ได้เท่ากับ สิบสี่จุดสองหก โวลต์ ไอ เอส ซี ได้ หนึ่งจุดสามหนึ่งหก แอมป์ อาร์ อี คิว พี นะครับ ก็จะได้ สามสิบหกจุดสามเจ็ด โอห์ม เอ็กซ์ อี คิว นะครับ จะได้ ยี่สิบห้าจุดสี่สอง โอห์มนะครับ
การทดสอบลัดวงจรนะครับ หาค่า อาร์ อี คิว ได้จากสมการนี้ครับ P short circuit ส่วนด้วย I short circuit กำลังสองนะครับ จะได้ สามสิบหกจุดสามเจ็ด โอห์มนะครับ ส่วน I เอ็กซ์ อี คิว นะครับ จะได้จากสมการนี้ครับ root V short circuit กำลังสองลบ อาร์ อี คิว ยกกำลังสองส่วนด้วย I short circuit กำลังสองครับ จะได้ค่า J ยี่สิบห้าจุดสี่สอง โอห์มนะครับ ต่อไปเป็นวงจรสมมูลของหม้อแปลงแบบธรรมดานะครับ โอ แซด อี คิว จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ บวก J หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด โอห์มนะครับ ส่วน อาร์ ซี อาร์ ซี จะได้ สามสิบหกจุดสามเจ็ด โอห์มนะครับ แล้วก็ เจ เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ เอ็ม จะได้ ยี่สิบห้าจุดสี่สอง โอห์มนะครับ อัตราส่วนของหม้อแปลงนะครับ ได้จากสมการ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะครับ หาค่าออกมาแล้วจะได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ ห้าจุดสอง จะเป็นวงจรแสดงการต่อเพื่อทดสอบหม้อแปลงตอนเปิดวงจรครับ ห้าจุดสาม จะเป็นวงจรการต่อเพื่อทดสอบตอนลัดวงจรนะครับ หม้อแปลงแบบออโต้นี่จะเป็นตารางแสดงค่าที่ทดสอบมาแล้วนะครับ การทดสอบเปิดวงจรครับ พี โอ ซี จะได้ สิบสี่ วัตต์ วี โอ ซี จะได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไอ โอ ซี จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า แอมป์ อาร์ โอ ซี จะได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ โอห์ม ส่วน เอ็กซ์ โอ ซี จะได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดสองสาม โอห์มครับ
การทดสอบเปิดวงจรนะครับ หา อาร์ ซี เอส ได้จาก อาร์ ซี เอส เท่ากับ วี โอ กำลังสอง ส่วน พี โอ ซี นะครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบกำลังสองส่วน สิบสี่ ก็จะได้ อา ซี เอส ได้เท่ากับ สามพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ โอห์มนะครับ หามุม เฟสนะครับ เท่ากับ arc cos พี โอ ซี ส่วน วี โอ ซี คูณ ไอ โอ ซี นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบจุด สามสอง นะครับ หา เอ็กซ์ เอ็ม เท่ากับ วี โอ ซี ส่วน ไอ โอ ซี sin เซตานะครับ เท่ากับ J หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุด สองสาม นะครับ หม้อแปลงแบบออโต้นะครับ การทดสอบลัดวงจรนะครับ จะได้ พี เอส ซี เท่ากับ ยี่สิบ วัตต์ วี เอส ซี เท่ากับ สิบสามจุดสามเจ็ด โวลต์ ไอ เอส ซี เท่ากับ หนึ่งจุด สามหนึ่งหก แอมป์ อาร์ อี คิว เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เอ็กซ์ อี คิว เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ ทดสอบการลัดวงจรนะครับ หา อาร์ อี คิว เท่ากับ พี เอส ซี ส่วน ไอ เอส ซี กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งจุดสามหนึ่งหก กำลังสอง เท่ากับ สิบเอ็ด จุดห้าสี่ โอห์มนะครับ หา เอ็กซ์ อี คิว เท่ากับ square root วี เอส ซี กำลังสองลบ อาร์ อี คิว กำลังสองส่วน ไอ เอส ซี กำลังสองนะครับ เท่ากับ J ห้าจุดหนึ่งสาม โอห์ม วงจรสมมูลของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ก็จะตามภาพนะครับ แซด อี คิว เท่ากับ สิบเอ็ดจุด ห้าสี่ บวก J ห้าจุดสาม ห้าจุดหนึ่งสาม โอห์มนะครับ ฝั่งไฮโวลต์ครับ ฝั่งโลโวลต์จะเป็น อาร์ ซี เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ โอห์ม ขนานกับ เจ เอ็กซ์ เอ็ม เท่ากับ J หนึ่ง พันสองร้อยสามสิบหกจุดสองสาม นะครับ
สี่ ต่อหม้อแปลงธรรมดาให้จ่ายโหลดความต้านทานที่กระแส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด โดยให้ วี เอส มีมีค่าที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่จุดหนึ่ง แสดงวงจรทดสอบหม้อแปลงตอนจ่ายโหลด ผลการทดสอบหม้อแปลงธรรมดาตอนจ่ายโหลด ตอนที่ no load นะคะ เราจะเห็นว่า V phase หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ ได้พิกัดกำลัง หก หก วัตต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอส หนึ่งร้อยสามสิบสาม โวลต์ ได้พิกัดกำลัง เจ็ดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอช V phase หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โวลต์ พิกัดกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ ห้า ต่อหม้อแปลงธรรมดาเป็นแบบออโต้ ชนิดแปลงขึ้น สองร้อยยี่สิบ ทับหกร้อย โวลต์ ให้จ่ายโหลดความต้านทานที่กระแส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด โดยให้ วี เอช มีค่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าจุดหนึ่ง แสดงวงจรหม้อแปลงออโต้ตอนจ่ายโหลด ผลการทดสอบหม้อแปลงออโต้ตอนจ่ายโหลด ตอนที่ no load นะคะ วี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ พิกัดกำลัง สองจุดห้า วัตต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอส วี แอล แปดสิบห้า โวลต์ เก้าสิบ เก้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอช วี แอล แปดสิบห้า โวลต์ พิกัดกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ ต่อมาเป็นคำถามท้ายการทดลองนะครับหนึ่งนะครับ อธิบายการต่อหม้อแปลงหนึ่งเฟสแบบแยกขด เป็นหม้อแปลงแบบออโต้แสดงรูปการต่อทั้งแบบขึ้นและแบบแปลงลงนะครับ ตอบนะครับ การต่อหม้อแปลงแบบแยกขดเป็นหม้อแปลงแบบออโต้คือการนำขดลวดของหม้อแปลงต่ออนุกรมกันนะครับ โดยใช้ขดลวดนี้เป็นทั้งขดลวดปฐมภูมิและขดลวดทุติยภูมินะครับ แล้วต่อไปใช้งานตามความต้องการนะครับ ครับคำถามท้ายการทดลองต่อมานะครับสองนะครับ ขั้วหม้อแปลงมีความสำคัญในการต่อหม้อแปลงออโต้หรือไม่ถ้าต่อผิดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอบนะครับ ขั้วหม้อแปลงมีความสำคัญในการต่อหม้อแปลงธรรมดาให้เป็นหม้อแปลงแบบออโต้เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากการต่อใช้งานหม้อแปลงออโต้สามารถ ต่อได้ทั้งแบบแปลงขึ้นและแปลงลงนะครับ ซึ่งการต่อนั้นจะดูขั้วหม้อแปลงเป็นหลักนะครับ โดยหากต้องการต่อให้เป็นแบบแปลงขึ้นให้นำ ขั้วสายต่อปลายสายและหากต้องการให้เป็นแบบแปลงลงให้ทำการ ขั้วสายต่อขั้วสายหรือปลายสายต่อปลายสายนะครับ ถ้าหากผิดจะส่งผลให้ ไม่ได้ขนาดแรงดันที่ต้องการนะครับ หากนำไปใช้ก็จะเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ ครับ ต่อมาเป็นคำถาม ท้ายการทดลองที่สามนะครับ แสดงวงจรสมมูลและพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบแยกขดเมื่อย้ายทางด้านจ่ายโหลดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจร สมมูลของเรานะครับ จะมี Z E P Q นะครับ เท่ากับ สาม สาม สี่ ห้า เจ็ดจุดหนึ่สี่ บวก J หนึ่ง สอง ห้า หนึ่งจุดหนึ่งแปด โอห์มนะครับ และ อาร์ ซี อยู่ที่ สามสิบหกจุด สามเจ็ด นะครับ ก็ X M อยู่ที่ J ยี่สิบห้าจุดสี่สอง โอห์มนะครับ ครับ สมการ A นะครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ หาร สามร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ แล้วก็ อาร์ ซี นะครับ เท่ากับ อาร์ ซี ส่วน A กำลังสองนะครับ เท่ากับ สามสิบหก จุดสามเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดห้าหก กำลังสองนะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าเจ็ด โอห์มนะครับ แล้วก็ อ่า เอ็ม เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็ม เอ็กซ์ หาร A กำลังสองนะครับ เท่ากับ J แปดสิบ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า โอห์มนะครับ ครับ ต่อมาเป็นคำถามท้ายบท ข้อสี่นะครับ แสดงวงจรสมมูลและพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบออโต้เมื่อย้ายไปทางด้าน จ่ายโหลดนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรสมมูลของเรานะครับ สมการ A นะครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ หาร สามร้อยแปดสิบ นะครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดแปด เก้า นะครับ อาร์ ซี เท่ากับ อาร์ ซี หาร A กำลังสอง เท่ากับ สิบเอ็ด จุดห้าสี่ หาร ศูนย์จุดห้าเจ็ดแปดเก้ากำลังสองเท่ากับ สามสิบสี่จุดสี่สาม โอห์มนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอส เท่ากับ mx หาร a กำลังสองนะครับ เท่ากับ j สิบห้าจุดสามศูนย์ โอห์มนะครับ
ข้อ ห้า จงแสดงการคำนวณและวิเคราะห์ค่าการรักษาระดับแรงดันของหม้อแปลงแบบแยกขดครับ No load นะครับ หาเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ได้จากเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี สอง no load ลบ วี เอส ส่วน วี เอส ครับ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยยี่สิบหก ลบ สองร้อยยี่สิบ ส่วน สองร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย ครับ จะเท่ากับ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอส นะครับ หาเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ได้จากเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี สอง no load ลบ วี เอส ส่วน วี เอส ครับ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยสิบ ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งร้อย นะครับ จะได้เท่ากับ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หก ครับ จงแสดงการคำนวณและวิเคราะห์ค่ารักษาระดับแรงดันของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ No load นะครับ หาเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ได้จากเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี สอง no load ลบ วี เอช ส่วน วี เอช ครับ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปด ลบ สองร้อยยี่สิบ ส่วน สองร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย จะเท่ากับ สามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอช นะครับ หาเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ได้จากเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี สอง no load ลบ วี เอช ส่วน วี เอช ครับ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยยี่ สองร้อยสี่สิบห้า ลบ สองร้อยยี่สิบ ส่วน สองร้อยยี่สิบ ครับ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ด จงเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ของหม้อแปลงแบบแยกขดกับหม้อแปลงแบบออโต้ครับ จากตารางนะครับ จะเห็นได้ว่าหม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ มีน้อยกว่าหม้อแปลงแบบออโต้ เพราะว่าหม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ มีความสามารถในการรักษาระดับแรงดันได้ดีกว่าครับ แปด พิกัดกำลังของขดลวด เอส ดับเบิลยู เอส ไอ และ เอส โอ คืออะไรครับ เอส ดับเบิลยู คือกำลังในขดลวดทั้งสองที่อนุกรมกันครับ เอส โอ คือกำลังไฟฟ้าด้านเอาต์พุตนะครับ เอส ไอ คือกำลังไฟฟ้าด้านอินพุตครับ
ข้อที่ เก้า จงเปรียบเทียบอัตราส่วนของ เอส โอ ส่วน เอส ดับเบิลยู และ เอส ไอ ส่วน เอส ดับเบิลยู นะครับ อันนี้คือรูปที่ทำการทดลองนะครับ จะได้ค่าตามนี้ครับผม ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอช นะครับ เอส โอ ส่วน เอส ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งจุดห้าเก้า และ เอส ไอ ส่วน เอส ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งจุดสี่เก้า ครับผม ข้อ สิบ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของหม้อแปลงแบบแยกขดกับแบบออโต้นะครับ หม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ ข้อดีกาวระหว่างปฐมภูมิและทุติยภูมิแยกกัน หากเครื่องใช้ไฟฟ้ารั่วไฟไม่จะไม่ดูดหากไม่สัมผัสครบวงจรครับผม สอง มีคลื่นรบกวนที่มาจากระบบไฟน้อยกว่าครับ สาม ใช้กับเครื่องมือที่มีความละเอียดสูง รวมถึงด้านความปลอดภัยจะดีกว่าแบบออโต้ครับผม ข้อเสียนะครับ พิกัดมอเตอร์ของหม้อแปลงจะน้อยกว่าหม้อแปลงแบบออโต้ครับ และมีราคาสูงกว่าแบบออโต้และมีขนาดใหญ่กว่าครับผม หม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ข้อดี หนึ่ง มีขนาดเล็กกว่าและพิกัดสูงกว่าแบบแยกครับผม สอง ขดสามารถเพิ่มแรงดันได้สูงกว่า กาวระหว่างปฐมภูมิและทุติยภูมิจะไม่แยกออกจากกัน มีความซับซ้อนการป้องกันแรงดันไฟฟ้าของขดลวดครับผม และข้อเสียของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ หนึ่ง กาวระหว่างปฐมภูมิและทุติยภูมิไม่แยกออกจากกัน สอง มีความซับซ้อนในการป้องกันและแรงดันไฟฟ้าของขดลวดครับผม สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองต่อหม้อแปลงแบบออโต้พบว่าขั้วหม้อแปลงมีส่วนสำคัญมากในการต่อหม้อแปลงหนึ่งเฟสให้กับหม้อแปลงออโต้ครับผม โดยหม้อแปลงออโต้จะมีข้อดีคือสามารถแปลงแรงดันได้สูงกว่าหม้อแปลงหนึ่งเฟสครับ และราคาถูกกว่า จากการทดลองพบว่าเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ของหม้อแปลงแบบแยกขดจะมีค่าน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ของหม้อแปลงแบบออโต้แสดงว่าหม้อแปลงแบบแยกขดดีกว่าหม้อแปลงแบบออโต้ครับผม กลุ่ม ห้า ขอจบการสรุปแบบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ